สวัสดีครับสวัสดีครับข่าวด่วนข่าวใหญ่นะครับข่าวด่วนข่าวใหญ่นะครับ เอาเลยครับเวรกรรมมีจริงสิครับนะ เวรกรรมมีจริงสิครับเวรกรรมมีจริงนะครับเนื่องจากนะครับตอนนี้นะครับบักปรากฏนะครับ บักแมงดานะครับแมงดาทะเลครับได้เดินทางไปนะครับสิครับนะ ได้เดินทางไป รับทราบข้อกล่าวหาที่ภาคเหนืออีกแล้วครับเอาเป็นว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติตัวละครทุกตัวใส่เข้าไป เพื่ออรรถรสนะครับในการรับชมรับฟังที่ครับล่าสุดที่ครับงานเข้าแล้วครับสิครับ งานเข้าแล้วครับงานเข้าแล้วอีกหนึ่งคดีครับ โซนาน่าครับ ผมบอกเลยว่าโซนาน่า โซนาน่ากะลาหัวเจาะ เดินทางแล้วครับ เนี่ยไปดีนะนั่งเครื่อง นะครับ ไปดีนะนั่งเครื่อง นะครับนะ นี่ครับเวรกรรมครับอีดำช่วยไหมเนี่ยอีดำช่วยหน่อยเร็ว อีดำช่วยหน่อยเร็ว ที่จังหวัดร้อยเกินก็ไม่ไปเพราะไม่พอใจทนายอีดำไม่พอใจทนายอินฟู ที่อะไรดีครับที่ เทคดีมัน วันนี้ครับพี่ชายนะครับ นะพี่กฎนะครับในทางนี้บักกฎนะครับบักกฎได้เดินทางไปรับทราบข้อหาที่ภาคเหนือ ไปภาคเหนือแล้ว นะไปศาลภาคเหนือแล้ว นะไปศาลภาคเหนือ นะครับไปศาลหรือไปโรงพักไม่รู้แต่ไปแล้วไปแล้วเอาไงทีนี้ช่วยหน่อยดิอย่าทิ้งกันอย่าทิ้งกันไปไหน นะอย่าทิ้งกันไปไหนดำช่วยมันด้วยเสร็จจากร้อยเกินไป ลำปูนนะสิครับไปทางลำปูนนะครับลำปูนนะพี่ <coughs> นะครับพี่ครับนะไปแล้วครับเดินทาง นะส่วนพรุ่งนี้นะครับนะ ไอ้ขาหมูก็เดินทางไปชลบุรีนะครับนะ นี่สิครับ <laughs> แต่ผมไม่เป็นไรสิครับนะผมไม่เป็นไรแต่ว่า ผมไม่เป็นไรครับแต่ว่า ไอ้กฎเนี่ยไอ้บักกฎเนี่ยนะครับ อีดำจะช่วยหรือเปล่า นะ อีดำจะช่วยหรือเปล่า ไม่เอานะไม่ไหวสวยนะ ได้ข่าวมาอีกแล้วว่าจะไปไกลเกลี่ยอีกแล้วนะ ได้ข่าวว่าจะไปไกลเกลี่ยไกลเกลี่ยเจ๊หวีเหรอ มึงกราบตีนเจ๊หวีให้สวยๆเลยมึงกราบตีนเลย เชื่อกูดิ นะผมได้ข่าวมาว่าจะไปไกลเกลี่ยอีกแล้ว แต่เวลาตอนด่าไม่คิดว่าเวลาเอาภาพเข่าตูดใหญ่ไปโชว์ทำไมไม่คิดว่า ทำอะไรคิดกันดีมันเข้าข้อ นะครับ มันเข้าข้อนะลาเต้มันทำได้เพราะมันมีหน้ากาก แต่มึงเป็นบุคคลมึงคิดว่า หวีกับไม่ฟ้องมึงเหรอฮะมึงคิดว่าหวีกับไม่ฟ้องมึงเหรอ ฮะมึงคิดงั้นไม่ได้ สุดท้ายเป็นไงนี่ สุดท้ายเป็นไงโดนแล้วครับพี่น้อง โดนแล้วครับ คงชะล่าใจไงชะล่าใจว่า เจวีก็ไม่ฟ้องเราหรอกเจวีไม่ฟ้องเราหรอก เป็นไงครับเจวีฟ้องให้เป็นไง มั่งเขาให้ครับเรียบร้อยโรงเรียนจีน เสียเงินเสียทองเดือดร้อน FC ไปหมด อีดำช่วยไหมกูถามหน่อยว่าอีดำช่วยไหม ดำไม่ช่วยมึงหรอกมันจะมาช่วยมึงทำไม คุยนี่ไม่เอาใคร พ่อแม่ยังไม่เอามึงเป็นใคร ฮะ ชะล่าใจว่าวีไม่ฟ้องเป็นไงอ่ะ นะ โชคดีไปไอ้บักกดสมควรนะครับสมควรที่ต้องโดนบ้าง ให้มันโดนบ้างครับมันจะได้รู้รสชาติของการเดินทางเสียเงินเสียทอง แล้วถ้าพรุ่งนี้นะคดีกูยกอีกนะ ส่วนกลับอีก โดนส่วนกลับอีก นะครับโดนส่วนกลับอีก งานนี้มึงโดนหนัก นะ โดนหนักครับเพราะฉะนั้นฝากให้คิดพิจารณาด้วยนะครับฝากไว้คิดพิจารณาด้วย คนใหญ่กดมาหน้าโดนครับนะ นะ ไปรับอีดำแล้วครับไปรับอีดำที่นู่นแล้วบ้านสี่กอแล้วไปรับอีดำแล้วครับ นี่ไปแล้วนะครับไปรับอีดำแล้วนะครับหรือไปรับไปบักกดไปดูนี่เมื่อกี้นี้ไปแล้ว เพราะฉะนั้นฝากไว้คิดพิจารณา จะพูดจะจาอะไรก็อย่าให้มันเกินขอบเขต อย่าคิดว่าเขาไม่ฟ้องสุดท้ายมาใครช่วยมึง นะครับเดือดร้อน FC ขอตังค์ให้แม่ FC ค่าเครื่องบินค่าอะไรเนี่ย เดือดร้อน FC อีก ชีวิตมึงมีอะไรดีบ้างกูถามหน่อย ชีวิตพวกมึงมีอะไรดีบ้างวันๆเจอแต่คดีฟาร์ม นะครับ บูมลงมา ฮัลโหลบูม นะครับ FC ครับเรียบร้อยครับปรากฏเรียบร้อย งานเข้า FC ครับมึงจะไปยังไงล้อกูถามหน่อย นะครับก่อนที่จะด่าคนอื่นดูตังค์ในกระเป๋าบ้าง จริงไหมครับ นะครับแล้วถ้าคดีไอ้อ้วนยกขึ้นมาอีกนะไอ้หมูยกขึ้นมานะมึงหนัก บอกเลยว่ามึงหนัก บอกเลยว่ามึงหนัก นะครับสิเพราะฉะนั้นสิครับผมบอกเลยครับตอนนี้ครับเวรกรรมมันก็ทำงานอะ ของผมหมดคดีนี้ก็จบแล้วครับ นะหมดคดีนี้ผมก็จบแล้ว นะสิ นะครับ ก็ไม่ได้กลัวสิครับใครจะอะไรไงไม่ได้กลัวหรอกครับนะ หมดคดีนี้ก็โชคดี นะ แต่ บักกดนี่ดิ ผมได้ข่าวมาว่าจะโดนอีกหนึ่งคดีด้วย นะ ผมได้ข่าวมาว่าจะโดนอีกหนึ่งคดีด้วย นะงานนี้หนัก งานนี้บอกเลยว่าหนัก นะ ตัวใครตัวมันมึงงานนี้มึงบอกเลยว่าหนักหนักหน่วงเลยไอ้กด เฮ้ยจะได้ข่าวว่าจะไปไกลเกลี่ยแล้วเหรอโอ้โหตายแล้ววะเก่งนะโซเชียลไกลเกลี่ยหลังบ้านอะไร วันนี้ผมได้ข่าวมาว่าไม่รู้ว่าหวีจะไกลเกลี่ยหรือเปล่านะดูแล้วหวีจะไม่ไกลเกลี่ยหรือว่าไงก็แล้วแต่ เอานะยังไง อ่ะไอ้โหลนก็ไปเหรอ ไอ้โหลนก็ไปเหรอ ฮะ ได้ข่าวว่าไอ้โหลนก็ไปอีก ยังไงวะ ฮะ ได้ข่าวว่าไอ้โหลนก็ไปเหรอหรือว่ายังไงวะโดนกันเป็นแถวเลย โดนกันเป็นแถวเลย เอาไงทีนี้ นะปรากฏ ขอทานอีกเรื่อยไป ขอทานไปเรื่อยขอทานไปเรื่อยขอทานไปเรื่อย นะ ขอทานไปเรื่อยเดี๋ยวก็ได้ครบเดี๋ยวครบเดี๋ยวครบเดี๋ยวได้ครบแน่นอน นะ ฝากไว้คิดพิจารณานะเดี๋ยวได้ครบแน่นอน ขอทานไปเรื่อยขอทานไปเรื่อยนะ ขอทานไปเรื่อยๆนะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดอะไรเยอะ นะค่อยๆเป็นค่อยๆไปใจเย็น นะอีดำมันไม่ช่วยพวกมึงหรอกอีเวนอีนี่แม่งก็เอาตัวเองแทบไม่รอด นะ ได้ข่าวว่ากุมารละแคะ ได้ข่าวว่ากุมารละแคะ จะไปทำอะไรที่วัดเนาะ ได้ข่าวว่ากุมารละแคะจะไปทำอะไรที่วัดเนาะ ก็รอติดตามชมนะ งานนี้สิครับนะ ไปสนุกโชคดี